เข้าไปข้างในแล้วไม่มีอะไรเราก็กลับบ้านแล้วนะคะ อ่าแล้วเราก็เดินกลับบ้านต่อ เดินไปส่งยายดาที่บ้านกันก่อน แล้วยายจ๋ากับสามพ่อแม่ลูกก็จะเดินกลับบ้านจ้าพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ เนาะ รวมบรรยากาศยามค่ำคืน ในหมู่บ้านง่ายๆกับโชว์แสงไฟสวยๆมาฝาก ค่อยหนาว ค่อยหนาวมาก อืม ไปค่ะ ฮัลโหลแกสมันเขาว่างั้นแกสมันถ่ายรูปด้วยแกสมันถ่ายรูปด้วย ฮัลโหลแกสมัน หุ่นหุ่น ตุ๊กตาอยู่หน้า หน้าต่างนะคะ ท้องฟ้าวันนี้ถือว่ามืดครึ้มยามเย็นเนาะ ถ้าท้องฟ้าแจ้งก็จะสวยงามแต่ว่าหน้านี้ก็ยากนะคะที่จะเห็นท้องฟ้าสดใสยามค่ำคืน ขนาดกลางวันยังไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย เมืองนอกอ่ะ หน้านี่แหละที่ยายจ๋าเรียกว่า อ่าหน้าผีดิบออกนะฮะ เพราะมันหนาวมากบอกเลย โอป้าโอป้าแกล้งหนูเหรอลูก หืม ยายดาไปนอนบ้านบ้านบ้านย่าตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่วันเสาร์อ่ะ คุยเก่งนะคะเมื่อก่อนนี้ยายดาเขา เนาะถอยหลังมาอยู่กับตากับยายมากขึ้นก็สองปีมานี่สองปีกว่าๆนะฮะ เดี๋ยวนี้คุยเก่ง ตั้งแต่เขาขึ้นปหนึ่ง ตอนนี้อยู่ปสองแล้วนะคะ <laughs> เด็กกันนะพูดถึงนะเดินเล่นอย่างเงี้ย เขาไม่หนาวหรอกเพราะเขาไม่นิ่งกัน <laughs> เสียงหัวเราะเสียงหัวเราะ แล้วแต่ว่าปีหน้านี่ก็เตรียมตัวนะคะแต่ว่าปีหน้านี่ยาดาเขาก็ เนาะถึงสิงหา ตุลาเขาก็แปดขวบ ฝรั่งน้อยปีหน้านี่เข้าลงเข้าทำเรียนโรงเรียนมหาวิทยาลัยในเมืองหรอก เนาะไปขึ้นมหนึ่งที่ในเมือง แต่ว่าถ้าบ้านยาดาเขาอยู่ตรงนี้บ้านยาดาเขาอยู่ใกล้ เพียงแค่ต้องฝึกให้เขาเปิดประตูปิดประตู เท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนเนาะ อะไรข้ามถนนลูก ก็เรียนรู้กันไปเด็กที่นี่เขาก็เอาจริงๆเข้มแข็งทนหนาวนะ ทนหนาวนะ <laughs> ไม่ว่าฝนตกแดดออกก็ต้องสู้นะคะทีนี้ เล็กๆนะห่วงมากเรามีปู่ดูแลปัจจุบัน ฝรั่งน้อยก็เก่ง แล้วก็ยาดาก็เริ่มโตขึ้น ก็ต้องฝึกกันไป อืมเขายอมรับ ความเป็นจริงเนาะ อู้ไปแล้วพี่น้องค่ะด้านหน้าเป็นคน เนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ช่วงชมไฟแสงสีสวยงามเนาะเราก็ปิดเสียงดนตรีนะคะเพราะเขามีลิขสิทธิ์ของเขา บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะเป็นอะไรที่แบบสวยงามตระการตา ถ่ายเก็บภาพเล็กๆมาให้ดู เป็นบรรยากาศได้ออกไปโต้อากาศเย็นๆกับคนเยอะมาก กับช่วงระหว่างที่ ได้โชว์ไฟเป็นดนตรีถ่ายให้สั้นๆนะคะไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก ไว้อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะคะต้องเอาออกด่วน <laughs> คิดว่าไม่มีปัญหาทางนู้นก็มีเหมือนกัน เสียดายไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้วค่อยมาตัดช็อตใส่สวยๆเป็นตอนๆนะ บอกเลยว่าสีสันสวยงาม อ่ามันเป็นช่วงในฤดูเนาะจังหวะของที่นี่เขาจะมีการโชว์ ช่วงฮาโลวีนช่วง ปีใหม่แล้วไฟคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ก็จะแบบนี้เนาะแล้วแต่เขาจะจัดขึ้นมาโชว์นะคะวันนี้ก็พาชมบรรยากาศยามค่ำคืน กับคนที่แสนจะมากมายอยากให้ได้สัมผัสเสียงดนตรีโอ้โหบอกเลยว่าอลังการนะเสียงทึมมหึมาแต่มันก็ผ่านระบบของ เขาไม่ได้ก็ให้ชมภาพสวยๆไปแล้วกันนะเด็กๆก็สนุกมากฝรั่งน้อยบอกว่าโอ้โหมาม่าเสียงดนตรีมันดังกระหน่ำอยู่ในหัวใจหนูเลยแต่ก็สนุกมากๆว่างั้นคุ้มค่าเขา โชว์ก็ประมาณ อ่ายี่สิบกว่านาทีนะคะยี่สิบกว่านาทีก็หมดเวลาแล้วก็ไปเดินต่อเนาะแล้วก็เดินกลับบ้าน
หลังจากชมไฟแล้วเราก็มาเดินนะคะ ยายดาโอป้าอยู่ไหนลูก อ่าข้างหน้านี่ เดินมาดูอีกด้านนี้ว่าจะมีอะไรพี่น้องคะ คนนะไม่คิดนะ ออกมาแบบนี้ถ้าฝนไม่ตกเนาะ เพราะนานๆทีปีครั้งเขาจะมีให้ชม ถ้าฝนไม่ตกนี่อุ้ยวันนี้คนไม่รู้จะจากไหน อ่า ว่าค่ะนะคะโซ ฮะ เอโซ เขาก็ติดไฟข้างทางให้สวยๆเนาะ ก็น่าเดินอยู่นู่นดูแน่นปึ้ง ถนนก็แฉะๆนะเมื่อกลางวันฝนตกค่ะ <laughs> โอ้ย หนาวพี่น้องค่ะ แต่ก็สดชื่นนะอืมออกมาใหม่ก็จะเย็นนิดนึงแต่ตอนนี้สำหรับเสื้อเนาะยังก็ยังอุ่นก็จะเย็นแต่หน้า มือจะแข็งละ <laughs> เพราะต้องคอยออกเข้ากับถุงมือ <laughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์แต่ตอนนี้มันก็กี่โมงเองเนาะเมื่อกี้นี่หกโมงกว่าๆใช่ไหมเริ่มสตาร์ทโชว์ อ่า น่าจะจัดไปเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านอำเภออำเภอนะคะเป็นงานของ เนาะ นี่แหละความหนาวชีวิตในต่างแดนก็จะแตกต่างไปอีกแบบนะคะถ้าเราไม่ออกบ้านเราก็จะไม่ได้เห็นอะไรหูย แค่เดิน <laughs> ติดค่ะ คนเต็มถนนตามคิว เพราะมันเป็นทางเดินเล็ก มุมมองแบบผ่านๆเออชีวิต แบบไม่คิดอะไรมากนะคะ มีโอกาสเที่ยวเดินชมนู่นนี่นั่นง่ายๆมันก็แบบนี้เนาะแต่ ถ้าแบบว่าจะมองแบบภาพเลิศๆหรูๆเนาะเอาจริงๆนะฝรั่งเนี่ย มันแล้วแต่ชอบเราจะพูดแบบว่านั่นไม่ได้เนาะก็เหมือนประมาณว่า เป็นบางคนสไตล์แตกต่างกันว่าชอบแบบไหนนะคะจริงๆเราก็ฟิกกันไม่ได้ คนเยอะมากหันหนีเขา <laughs> โอ้ย เด็กๆอยู่ทางนี้ยาดารอยายด้วย ยาดาหนาวไหมลูกยาดาหนาวไหมลูก หนาว หนาวมากเลยเดี๋ยวไปส่งยาดา ไปส่งยาดากลับบ้านนะคะ ดูคนเรียงแถวออกอันนี้อีกด้านหนึ่งนะมีทางออกอีกด้านหนึ่งทางที่เข้ามาเมื่อกี้นะคะ ลองมาดูว่าตรงนี้จะมีอะไรอีกไหมเนาะ ดูสามคนพ่อลูกหลาน อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ เขาเรียก park นอสปอตเตา อุ้ยรถคน คนคนคนพี่น้องคะ ลองไปเดินไปดูตรงนู้นเขาบอกว่าข้างในก็มีงาน นะคะเป็นเหมือนชานข้างใน หรือว่ายังไง ออกมาแล้วเอาจริงๆอากาศหนาวๆนะถ้าเราห่วงหมกแต่อยู่แต่ในบ้านในบ้านอย่าลืมว่าเราเปิด แอร์เขาเรียกว่าความร้อนเนาะ มันก็จะเป็นความดันอีกอย่างหนึ่ง ถ้าได้ออกมา รับความเย็น ร่างกายเราก็จะได้ปรับนะคะอยู่ที่นี่อย่ากลัวกับความหนาว <laughs> มันต้องออกมาให้ชินนะเมื่อก่อนตอนทำงานเราต้องลุยแต่เช้า อยู่ในบ้านจะรู้สึกนั่นแล้วพอออกมาเจอลมโต้หน้าเนี่ยมันจะสดชื่นและถ้าเรากล้าออกมาทุกวันมันก็จะเคยชิน <laughs> นะเคยชิน กับบรรยากาศแล้วเราก็อยู่ได้แล้วสุขภาพร่างกายเราก็จะปรับ กับมันเนาะ ฝากอย่ากลัวความหนาว <laughs> ยะดา มาถึงแล้วโอ้โหรถคนเยอะจริงๆสมกับสามีบอกว่า อย่าได้เอามารถอะไม่ให้เอามาเอามาได้ก็ไม่มีที่จอด แต่เราชวน อันนี้เป็นที่สปอร์ตก็คือเป็น park เป็นชาน สำหรับโรงเรียน นักเรียนข้างสนามฟุตบอลสนามกีฬานะคะข้างในก็จะเป็น เหมือนที่เล่นกีฬาช่วงหน้าหนาว หลายสิ่งหลายอย่างข้างในนะคะกว้าง ของอำเภอเนาะ ว้าวภาพนี้สวยมากเลย นี่เขามาวาดใหม่ เป็นภาพ ที่สวยงาม แต่ละปีเขาก็เปลี่ยนไปเนาะเอาจริงๆ <laughs> ยืนแม่ผู้บ่าวฟุตบอลหน่อยดิ อันนี้ไม่เรียกฟุตบอลเนาะ <laughs> สวยค่ะอ้าวพอลูกหนีไปแล้วไม่รอยายจ๋าแล้วนะ โอ้ยออกบ้านนี่บอกเลยว่าต้องห่อจริงๆ ถ้าไม่ห่อนะลมห้ามเข้าไปข้างในโดยเด็ดขาด น็อกค่ะ <laughs> หน้าชา <laughs> เด็กๆเข้าไปแล้วเบิง รถทั้งนั้นสนาม อ่าเขามีข้างใน แต่ไม่รู้ข้างในจะได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ วันนี้ก็ พามาเดินเล่นแบบชิวๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันเอาบรรยากาศข้างในเข้ามาร่วมด้วยเนาะ อ่า อ่าถ้าเขาเปิดแต่สีแสง ไม่เปิดดนตรีก็โอเคนะ <laughs> แต่ต้องมาลุ้นกันอุ้ย ป๊า <laughs> แว่นยายจ๋าเป็น ความเย็นเป็นหมอกเขาเข้ามาข้างใน อ่า อืม อ๋อเขาเข้ามาดื่มกันเฉยๆนะคะ